บอสโจภูมิใจมากหลังรู้ว่าอุ๋งอิ๋งเคยชนะเลิศ แต่ไม่เคยบอกพ่อโจ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงบอสโจ ยมนินทร์ แล้วก็ลูกสาวน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะพูดถึงความน่ายินดี ความสามารถของน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ ซึ่งหากใครนะคะเป็นแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งก็จะรู้ว่าน้องเป็นเด็กที่มีความสามารถมากๆ อีกทั้งยังเป็นเด็กที่กตัญญู ไม่เคยลืมบุญคุณคนนะคะ และล่าสุดนะคะใน Facebook ของบอสโจ ได้โพสต์เกี่ยวกับความสามารถของน้องอุ๋งอิ๋งในวัยเด็กค่ะ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมคะ ว่าน้องอุ๋งอิ๋งมีความพิการในด้านมือของน้องนะคะ ซึ่งส่วนนี้นะคะแอดคิดว่ามันไม่เป็นอุปสรรคต่อการร้องเพลงของน้องเลยค่ะ ไม่เป็นอุปสรรคต่อการดำเนินชีวิต เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นเด็กที่ร่าเริงสดใสมากๆค่ะ ซึ่งในอดีตที่น้องกำลังเรียนอยู่ระดับชั้นประถมนะคะ น้องเคยแข่งขันประกวดการร้องเพลงไทยลูกทุ่ง บกพร่องทางร่างกายค่ะ ระดับป.3 ถึงป.6 นะคะ และวันนั้นน้องอุ๋งอิ๋งไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนค่ะ น้องอุ๋งอิ๋งได้รางวัลชนะเลิศกลับมาครองค่ะ แล้วครูของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็ได้โพสต์แสดงความยินดีและก็ความภูมิใจกับน้องอุ๋งอิ๋งด้วยค่ะ ซึ่งครูก็บอกว่าครูดีใจนะคะ ที่น้องอุ๋งอิ๋งพาชนะเลิศ พรุ่งนี้ครูจะพาไปตักบาตรทำบุญค่ะ ซึ่งแอดคิดว่าหากทุกคนนะคะได้เห็นภาพที่น้องอุ๋งอิ๋งกำลังร้องเพลงนะคะ คงจะรู้สึกชื่นใจไม่น้อย เรียกได้ว่ามีความสามารถตั้งแต่เด็กจริงๆค่ะ จนบอสโจนะคะ ผู้เป็นพ่อของน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่งได้มาเห็นรูปการประกวดของน้องอุ๋งอิ๋งในวันนี้ ซึ่งบอสโจก็บอกเลยว่าท่านภูมิใจมากๆกับลูกสาวคนนี้ ดีใจจนกระทั่งบอสโจได้โพสต์ผ่าน Facebook ของตนเอง แล้วก็แท็กน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงนะคะ ว่าเก่งขนาดนี้ทำไมไม่เล่าให้พ่อฟังบ้าง ซึ่งก็เป็นภาพน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ถือเหรียญรางวัลชนะเลิศนะคะ ซึ่งตอนนั้นน้องอุ๋งอิ๋งก็ยังดูเด็กมากๆ ซึ่งตอนนั้นน้องอุ๋งอิ๋งก็น่าจะ 10-11 ขวบประมาณนี้ค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเด็กที่มีความสามารถตั้งแต่เด็กจริงๆ และหลังจากบอสโจนะคะ ได้โพสต์โพสต์นี้ลง Facebook แฟนคลับพ่อๆแม่ FC ก็แห่คอมเมนต์ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนไม่ชอบโอ้อวด คนเก่งไม่โอ้อวดอยู่แล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของน้องอุ๋งอิ๋งเอง แล้วก็พ่อๆแม่ๆแฟนคลับ รวมถึงบอสโจและพ่อแม่ของน้องด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากทุกคนคอยติดตามคอยซัพพอร์ตน้องอุ๋งอิ๋งไปเรื่อยๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ